สำหรับวันนี้ครับเนื้อหาหลักของเรานะครับก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า QoL ครับมาจากคำว่า Quality of Life คุณภาพชีวิต แต่ว่าเราจะอยู่ในบริบทของซอฟต์แวร์ครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยนะครับบางทีที่เราเขียนมารอบแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันก็ใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ process บาง process เนี่ยมันตัดได้มันทำให้ smooth กว่านี้ได้หรือเปล่านะครับตัวนักพัฒนาเองเนี่ยก็เลยจะต้องออก patch มาว่าแบบเฮ้ยไอตอนแรกเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนที่คุณต้องทำ3ขั้นตอนเดี๋ยวนี้คุณกดตุ่มเดียวจบเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอคำว่า QoL improvement หรือว่าการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของการใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมาในเวอร์ชันหลังๆ User เริ่มเข้าไปใช้ แล้วเราถึงจะมีข้อมูลว่า อ๋อ User เขาปกติแล้วเขาทำแบบนี้กันเว้ยแล้วเขาลำบากมากอะไรเงี้ยก็จะออก patch มาปรับปรุง Quality of Life นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ สนับสนุนโดย Honkai Starrail ครับ เป็นเกมจาก HoYoverse ออก patch ใหม่ 2.6 นะครับ ซึ่งก็มี Quality of Life เพิ่มมากเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับคุณอ่ะต้องถามแชทก่อนว่า quality of life เคยเจอไหมหมายถึงว่าแบบใช้ซอฟต์แวร์ตอนนี้เวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันต่อไปออกมาปุ๊บแล้วมันดีขึ้นคุณคิดถึงอะไรคุณคิดถึงอะไร ชอบเห็น patch เกมมักบอกว่าอัปเดต QoL ใช่ใช่ระบบ auto ในเกม ผมยกตัวอย่างหนึ่งไอ้ Twitter ละกัน Twitter นะครับเราจะปฏิเสธการเรียกว่า X นะครับTwitter ใช่ป่ะไอ้ฟีเจอร์แบบสไลด์ลงแล้ว refresh เนี่ยแต่ว่าอยาก refresh ว่ะสไลด์ลงปุ๊บ เนี่ย แต่ก่อนมันไม่มีนะทุกคน คือแต่ก่อนจะ refresh ต้องทำยังไงไม่รู้เหมือนกันต้องมีปุ่มมีกดมีอะไรไม่รู้แต่ว่าพอมันมีแอป third party ที่ทำ Twitter ในสมัยก่อนนะฮะเขามีไอ้ฟีเจอร์รูดรูดเพื่อ refresh เนี่ยขึ้นมาปุ๊บทุกคนแบบ อ๋อนี่มันสะดวกมากๆ ทุกคนก็เลยทำตามหมด ตอนนี้เดี๋ยวนี้ฟีเจอร์นี้ก็เลยกลายเป็นมาตรฐานของแอปต่างๆ ไปแล้ว ถูกปะนี่คือ Twitter เออหรือถ้าเกิดว่าเป็นผมผมเล่น Dota 2 ใช่ปะ Dota 2 เนี่ยเด็กหนวด Dota ในนี้มีเยอะปะยกตัวอย่างแล้วไม่เข้าใจอีกเวลา Dota เนี่ยมันจะมีไอ้ดาบ blink อะ blink อะเวลาคุณจะ blink ใช่ป่ะมันก็คุณก็กดดาบ blink คุณเอาอ่ะกด hotkey ดาบ blink กดปุ๊บแล้วคุณจะ blink ไปตรงไหนคุณก็คลิกถูกป่ะทีนี้เวลาที่เราจะแบบหลบอะไรเงี้ยเราอยากจะ blink ถอยหลังอ่ะเราก็ต้องไป train ว่าแบบอ่ะเรากด hotkey ปุ๊บแล้วกด blink ถอยหลังกด hotkey ปุ๊บ blink ถอยหลัง แต่มันช้าถูกป่ะมันต้องกดแล้วมันต้องเลือกวาวเนี่ยก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเพิ่ม quality of life ให้ทำไง คุณกด hotkey 2ครั้งปักปักเดี๋ยวตัวละครคุณหันหน้าไปทางไหนมันจะ blink กลับหลังบอกอ๋อโอเค อันนี้คือแบบเล็กๆน้อยๆ quality of life improvement ใช่ไหมแบบว่าอ๋อเราออกแบบซอฟต์แวร์มาเพื่อให้ user ใช้งานได้ง่ายขึ้น dark mode โอเค ถูกต้อง dark mode เนี่ยถือว่าเป็น quality of life มาก แต่ก่อนไม่มีใครคิดถึงแบบว่าเออแอปเรามันก็ต้องสีขาวสว่างจ้าตอนกลางคืนก็คือตาเกือบบอด Dark Mode เนี่ยก็คือ Quality of Life Improvement เหมือนกันใช่ปะเดี๋ยวนี้แอปต่างๆ ออกมาก็ต้องมี Dark Mode มาแล้ว เพราะว่ามันหนึ่งคือมันประหยัดแบตสองคือมันสายตาเรามันไม่อันนี้ แต่ว่าก็จะมีพวก <laughs> มีคนที่ชอบ Bright Mode ชอบแบบว่า praise the sun ชอบให้แสงส่องหน้า ก็เลยต้องเป็น option ให้เลือก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ quality of life อย่างเกมของ Elden Ring <laughs> Elden Ring เนี่ยนะครับ pain point ของ user ก็คือว่าสมมุติว่าเราเป็นคนทำงานแล้วส่งลูกเมียเข้านอนปุ๊บ5 ทุ่มขอสัก1ชั่วโมงแล้วกัน มานั่งคอมปุ๊บปิดไฟมืดมืด เปิดเปิดเปิดกด double click ไอคอน Elden Ring ขึ้นมา ทุกคนรู้ ไอ้ Bandai Namco ที่อะไร มึงเสือก background สีขาวตาแม่งบอดอ้า เขาก็เอื้ออาทรโดยการ โอเค เปลี่ยน background เป็นสีดำ โอ้โห อันเนี้ย แค่นี้เอง นี่คือ quality of life improvement ใช่ปะทีนี้ใน context ของเกมเนี่ย ไปดูสปอนเซอร์ของเราดีกว่า เพราะตัวอย่างมันชัดเจนมากจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าทุกคนครั้งนี้คือต้องบอกว่า HoYoverse เนี่ย สปอนเซอร์ช่องเรามาเยอะ ใช่ปะตั้งแต่ Genshin Impact Honkai Starrail ใช่ปะทีนี้มันมีรอบเนี้ยที่รู้สึกว่าพิเศษหน่อย เพราะว่าเราได้เข้าไปใช้ไอ้นี่เว้ย ตัวเซิร์ฟเวอร์ test อะผมเพิ่งรู้ว่าเขามีแบบนี้เว้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทุกคน Honkai Star Rail นะคุณลองคิดดู คือคุณเห็นซ้ายล่างนี้ปะ เห็นซ้ายล่างนี้ปะ CE เว้ย Creator Experience เป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับทดสอบสำหรับ Creator คือพอกันทีกับการที่จะต้องใช้ ID ของ Creator เองใช่ป่ะ อันนี้คือ ID แบบ Server Test ซึ่งมันแยกจากเซิร์ฟเวอร์ปกติ เพราะว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ปกติอะ Creator test ไม่ได้ แบบว่า เฮ้ย ตัวละครแบบนี้ C0 C1 C2 เป็นยังไงถูกป่ะ แต่นี่คือเซิร์ฟเวอร์แยกซึ่งไม่เกี่ยวกับ Player Base ทั่วไป แล้วก็จะเปิดแค่ตอน test เท่านั้นใช่ป่ะ และนี่คือแบบนี่ครับ Creator Experience ถามว่าอันนี้คืออะไรแชท มันก็คือ quality of life ป่ะ เราเป็น creator ใช่ป่ะ แล้วเราก็อยากจะทดสอบอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่บางทีเราถ้าจะทดสอบตัวละครยังมาไม่ถึงใช่ป่ะ patch ยังไม่ลงเราต้องมีเซิร์ฟ test มีเซิร์ฟ test เสร็จปั๊บ เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำอะไรให้ ทีนี้มันมีอะไรก็ต้องบอกว่าคุณดูตัวละครดิ <laughs> มึงจะเอาตัวอะไร มึงจะเอาตัวอะไร เลือกเลย โห อย่างนี้เจ๋งว่ะ เราจะจัดทีมยังไงก็ได้ถูกปะเพื่อที่เราจะ test อะ แบบสำหรับคนที่เล่นฮงไกอยู่แล้วใช่ปะผมเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้เล่นนะครับ สปอนเขาบอกคุณอาร์มไม่ได้เล่นไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็มีเรื่องที่จับได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าผมอึ้งว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นเกมนี้นะ หรือแบบถ้าเป็นสมัยเกนชินเนี่ย โอ้โห ผมจะ happy กับเรื่องพวกนี้มาก ก็มีตัวละครมาให้ลองครบเลย มันก็ทำคอนเทนต์ง่ายแล้ว เราอยากจะลอง artifact แบบไหนสมมติ มาดู Light Cone ใช่ป่ะ อันนี้คือ <laughs> น้ำตาจะไหล คืออยากได้อะไรลูก อยากใช้แบบไหนอะอยากลอง light cone แบบไหนมีอะอัพมาให้ครบเรียบร้อยอะมีทุกอย่างในเกมอะเลือกเอาเลย อยากลองเว้ยบิวนั้นบิวนี้ถูกป่ะ เฮ้ย บ้า อ๋อโอเค light cone แล้วเป็นไง relic relic โอ้โห relic เนี่ยไหนๆลองลอง อันนี้คือของถูกป่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมสายนี้อยู่แล้วอ่ะ คุณก็จะรู้ว่า e artifact เนี่ยมัน test ยาก เพราะว่า artifact เนี่ยคือคุณต้องเล่นเป็นปีกว่าจะเจอ artifact ที่มันแบบออฟตรงนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะ นั่นคือ game loop ของเกมแนวนี้ใช่ป่ะ คุณก็ไปลงดันเก็บของแล้วก็รอว่าออฟขึ้นอะไรออฟถูกตัวละครหรือเปล่าใช่ป่ะ แต่คุณดู artifact ที่เขามีมาให้ดิ มีทุกชิ้น มีทุกออฟ มีอย่างละ 3 อันด้วย ออฟเข้มๆ <laughs> เต็มคำเหมาะสำหรับการทดสอบอย่างยิ่งนะผมก็อึ้งจริงด้วย แต่รู้ไหม เนื่องจากผมไม่ได้เล่น Honkai เลย ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะ ว่าตัวละครนี้มันต้องใส่ artifact ไหนถูกปะมันไม่ได้อะเราไม่รู้ แต่นี่ไง เดี๋ยวนี้มีอะไรฮะ มีตุ่มขวาล่างนี่ recommend gear กดปากจบ best in slot ซึ่งอันนี้มันในเกมจริงก็มีใช่ปะสำหรับคนที่แบบเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่า artifact ไหนตัวละครไหน ก็กด recommend ให้เลยว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แล้วคนเขาใช้อะไรไอตัว database พวกเนี้ยก็มาจาก community ทั้งนั้น เออมันไปอ่านแบบเว็บบอร์ดของ community ว่าเฮ้ยคนเนี้ยบิวตัวละครนี้ควรจะบิวแบบไหน แล้วคุณมีเกียร์อะไรบ้างกดเปี้ยงมาป้างอ่ะสมมติตัวเนี้ยผมไม่รู้เลย boost heal อ่ะ boost heal ใช่ไหม แล้วผมกดเปี้ยง ไง best in slot ได้เลย อันนี้คืออะไรแชท quality of life กลับไปที่รับป้าก่อนตัวใหม่ นี่ใช่ป่ะตัวละครคุณจะ C 0มาใช่ป่ะแต่เซิร์ฟ test ไง คุณอยากจะได้ตัวละคร C อะไรคุณก็ test ไปดิใช่ป่ะเพราะว่าอะไร มีให้คุณครบแล้ว มีให้คุณครบแล้วอันนี้คือในเซิร์ฟ test ถูกป่ะ ซึ่งผมเข้ามาแล้วบอกผมน้ำตาจะไหลมากเลยเว้ยเฮ้ย แล้วคุณต้องเข้าใจว่าตัวละครที่ของมันเต็มอ่ะ <laughs> มันเล่นสนุกเหี้ยๆเลยเว้ยอ่ะสมมติเราอ้าวอันนี้อีกในเวอร์ชันก่อนๆ เวลาที่คุณเล่นเกมเนี่ย บางทีคุณแบบคุณไม่ได้ใช้เมาส์อ่ะ เวลาใช่ป่ะคุณเดินเนี่ยมือคุณยกอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เดินเดินเล่นเล่นไป แล้วคุณก็จะคุยกับตัวละคร พอคุณคุยกับตัวละครปุ๊บคุณต้องทำไง คุณต้องเลือก choice อ่ะคุณก็ต้องเอามือเนี่ยไปจับเมาส์มาคลิกใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้มีอะไร มีเลข1 2 3มือขวาอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องจับเมาส์อ่ะกด1อ่ะ ใช่ไหม สบายเล่นมือเดียว quality of life นี่เป็นไง แล้วตัวละครอ่ะ มันต้องบอกว่าเท่มาก อันนี้เราต้องเล่นลัปป้าให้ดูเพราะว่าตัวใหม่ใช่ปะชื่อลัปป้าปะวะใช่ปะนี่นะ ก็คือพอของเต็มแล้วมันสนุกมากเลย ตัวอื่นไม่มีของนะ อันนี้ผมใส่ของแค่ตัวเดียวใช่ปะ แล้วก็อันนี้ปึ๊กกดทีเดียว นี่ไง โอ้โห อยากใช้ ulti อยากใช้ ulti อยากใช้ ulti อันนี้นี่ อ่ะ คือ มันเท่มากนะ ในตัวละครใหม่นะครับลาป้า เป็นดีเจป่ะวะ แล้วก็ต้องกดอุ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 จิฮะอิตาจิ เท่จัด ต่อต่อเอ้ย อะไร เอ้ย เออ เออ นี่ยังต่ออีก โอ้โห เออไง เสียงเกมไม่เข้าใช่ครับ ตั้งใจปิดเสียงครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเซิร์ฟ test ใช่ป่ะ ซึ่งมันก็ให้ความสะดวกกับอินฟลูเอนเซอร์แหละ ก็เป็น QoL ของ Creator ใช่ป่ะ แต่ว่าที่ตื่นเต้นก็คือผมไม่ได้อัปเดตเกมแนวนี้นานแล้วเนาะ แล้วก็ทุกคนเข้าใจว่าไอ้เกม loop ของการเล่นเกมแบบนี้ก็คือ ลงดันฟาร์ม artifact แล้วก็เอา artifact มาอัปเกรดอะไรที่มันกากๆก็ย่อยเอามาอัปเกรดอันที่ดี เสร็จแล้วก็หา artifact ไปเรื่อยๆจนกว่าออฟจะตรงถูกปะซึ่งมันแบบว่าสมมติของผมอย่างนี้ใช่ปะ แล้วผมอยากจะหาออฟที่มันถูกต้องอ่ะ มันมีฟิลเตอร์ตรงนี้อ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมันไม่มีนะเว้ย คุณอยากจะหาออฟอะไรอ่ะคุณก็ติ๊กมาดิ โอ้โห นี่ quality of life สุดๆ คุณมีอะไรบ้างในตัวคุณเนี่ย มันก็มีอ่ะสมมติผมอยากได้แค่เซตนี้ของเซตนี้เท่านั้น ติดปุ๊บ อ่ะ ก็มีออกมาแล้วถูกปะหรือผมจะเลือกตามออฟก็ได้เว้ยทุกคน สมมุติว่าผมอยากจะได้ออฟคีเท่านั้น อ้าว ออฟคีเท่านั้น เราก็เอาดิ crit damage crit rate อ่ะ มาเปี้ยงใช่ปะ มันก็มาตรงนี้เลย เออ ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะครับ แต่ก่อนผมนั่งทำไงครับ เออกดทีละอัน กดอันนี้ เออปุ๊บ อุ้ย อันนี้ออฟดี กดล็อกไว้ก่อน กดล็อกไว้ก่อน แล้วก็ ออฟ อุ้ย อันนี้ออฟใช้ได้เอากดล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวนี้สบายครับ เดี๋ยวนี้มามีฟิลเตอร์เรียบร้อยเลย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะหาขยะใช่ป่ะ แบบว่าเรียกว่าขยะถูกไหม พวกมึงเรียกว่าขยะป่ะ กูเรียกว่าขยะ แต่ว่า อ่ะ2 3 ดาว 4 ดาวกูจะย่อย ก็ฟิลเตอร์ขึ้นมาเลย แล้วก็ตั้งเป็นกฎได้ด้วยนี่ คุณตั้งกฎขึ้นมาได้ด้วยว่าคุณจะฟิลเตอร์แบบไหน สมมติคุณฟิลเตอร์ของกากของ rare ของเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันได้นั้น quality of life สุดๆ นี่คือตัวอย่างจากเกมสปอนเซอร์ของเราเองใช่ไหมอย่าลืมนะครับ patch 2.6 ลงแล้วนะครับ กับแรปป้าตัวละครใหม่ใช่ไหมครับวิวนี่ครับ สีสันสวยงามใช่ปะอ่ะโอเค ทีนี้ quality of life อย่างอื่นๆล่ะ มีอะไรบ้างทุกคน ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงอ่ะในเกมเนี่ยเราพอจะนึกไอเดียออกปะว่าการทำอะไรให้มันง่ายขึ้นเนี่ยมันส่งผลดีกับ user ค่อนข้างมากใช่ปะแต่มันก็มี limit ของมันอยู่ใช่ปะถ้าเกิดสมมติว่าเองทำให้มันง่ายเกินไป สมมติว่าเฮ้ยเราออกแบบมาเนี่ย user เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ คุณกดคลิกเดียวทุกอย่างสำเร็จ one two three four ใช่ปะ อ่ะแล้วคุณจะเล่นอะไรครับ ต้องทำอะไรอีกไหมครับ เกมมันง่ายเกินไป พอเกมมันง่ายเกินไปปั๊บมันก็ไม่มีความท้าทายอีกต่อไปแล้วดังนั้นมันก็ต้อง balance ให้ดีถูกปะสมมุติว่ายกตัวอย่างแบบ DotA แล้วใช่ปะสมมุติว่า last creep คุณแค่กดปุ่มเดียวแล้วเดี๋ยวตัวละครคุณ last creep ให้ตรงจังหวะอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเอา skill play ออกไปถูกปะแล้วพอเอา skill play ออกไปแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าพวกคนที่แบบเล่นเกมโดยอยากจะแข่งขัน อยากจะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบใช่ไหมก็เลยต้อง balance ไง แต่ทีนี้แล้วซอฟต์แวร์ล่ะทุกคน ถ้าเกิดเราพูดถึงซอฟต์แวร์ใช่ไหมนี่ไม่ใช่เกมละไปถึงซอฟต์แวร์ เอาจริงๆ ตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะยกก็คือ นี่ครับ มีพี่คนหนึ่งก็ทำไว้ครับ เดี๋ยวนะทุกคน ใครแม่งทำ playlist <laughs> ใครทำ playlist ให้กูวะ นายอาร์ม Ragnarok ออนไลน์แต่ดูดิอีกตัวอย่างโอ้ครบแล้ว ยเค ครบเลยเหรอ นี่คือพี่คนนี้ก็ทำไว้กับ Quality of Life ถูกป่ะระบบกล่องสุ่มใช่ไหมอยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะ ว่าการทำแบบซอฟต์แวร์ให้มันใช้ยากที่สุดทำยังไง ถูกปะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปลี่ยนไปหรือยัง 4 ปีผ่านไปกิจกรรม Ragnarok ยังเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่ เพราะว่า recap ก็คือว่าคุณเอากิจกรรมไปสุ่มไข่ได้โค้ดมาใช่ปะแล้วทีนี้เวลาคุณจะเคลมโค้ดอ่ะคุณก็ต้องเอามานั่งเลือกเลือกเกมเลือก ID เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่โค้ดทีละโค้ดทีละโค้ดทีละโค้ดทุกครั้งต้องทำใหม่ทั้งหมดเคลมใส่เคลมใส่บางทีคนมี100โค้ดเลิกเลย คลิปนี้ต้องบอกตรงๆว่าด่าไปแรงมาก ด่าไปแรงแบบทุกคนทุกคนปรบมือทุกคนรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ถูกต้องใช่ปะนี่มีเรื่องเล่าอีกแล้ว มีเรื่องเล่าว่ามันมีกิลเราตอนนั้นเราเล่น Ragnarok ใช่ปะกิลเราไปงานออฟไลน์ที่ GGT จัดใช่ <laughs> ไปงานออฟไลน์ แล้วทีมงานแม่งรู้ว่ากิลเนี่ยกิลนายอาร์มใช่ปะแม่งต้องเดินมาบอกว่า คือว่าที่คุณอาร์มบอกว่าเว็บอะครับ คือมันเป็นแบบว่า outsource นะครับ เราไม่ได้ทำเองครับ <laughs> ต้องฝากกิลมาบอกกูว่า ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ครับ วันนี้แจกโค้ดอยู่ 10 กว่าโค้ด มานั่งกรอกเองทีละ ID ฮะ4 ปี ทั้งตบทั้งตีไม่ดีขึ้นเลยเหรอฮะ โอ้ ทุกคนยกนิ้วขึ้นมาครับ ยกนิ้ว very good อ่ะทุกคนทำพร้อมกัน very good <laughs> quality of life ไม่ improve เลย ระบบมันดีอยู่แล้ว เราจะไปปรับเปลี่ยนทำไมวะ very good คุณพอจะอินกับเรื่องนี้ไหมก็คือว่าซอฟต์แวร์ตัวนึงนี่นะ มันจะมีระบบที่บางที dev อะไม่ได้คิดว่ามันใช้ยาก ยกตัวอย่าง <laughs> เนี่ย เออก็ทำงานได้นี่ครับ ใช่ป่ะ ตามสเปคทุกอย่างเลยครับ เอาโค้ดมากรอกปุ๊บปั๊บทุกอย่างทำงานได้ ใช่ทำงานได้จริง แต่ไม่ได้คิดถึงตอนเขาใช้ ไอ้เคสเนี้ยเป็นเคสที่ใช้งานยากแล้วทุกคนบ่นหมดใช่ป่ะ แต่มันจะมีบางเคสที่แบบตัว user เองก็คิดไม่ถึงว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้สำหรับการทำงาน บิดาแห่ง quality of life improvement คือเกมนี้ครับแต่บอกว่าในช่วงนี้เรากลับไปเล่นนะนี่ครับ Stardew Valley ครับใช่ไหมผมเล่นไว้นานแล้ว Stardew Valley แล้วช่วงนี้เกตก็นั่งเล่น แล้วเกตก็มาถามว่าอันนี้คืออะไรใช่ป่ะไม่เห็นมีเลย ไม่รู้อะไรเงี้ยกูแบบ ตอนกูเล่นมันไม่มีนะเนี่ย แล้วพอมานั่งดูอ่ะ คือทำงานหนักมาก Stardew Valley dev ทำงานหนักมากทำคนเดียว Quality of Life แบบเยอะจัด เดี๋ยวนี้มีเล่นง่ายขึ้นเยอะ ใช่ป่ะ บอกว่าเออมึงเอาตังค์กูไปเถอะคนอื่นเขาทำเกมภาค 3 แล้วมึงยังอัปเดตเกมมึงอยู่เลย ทุกคนบ่นปุ๊บ จัดการทำงานทันที ใช่ไหมมีshortcut มีอะไรอ่ะมีpain point อันเนี้ย pain point เพิ่งเจอวันก่อนเลย คืออารมณ์ประมาณนี้ คือตอนเย็นในห้องนอนตอนคืน เกดจะนั่งเล่น Stardew Valley ใช่ปะแล้วผมก็จะนอนไถมือถือใช่ปะแล้วผมก็จะได้ยินเสียง เสียงอะไรวะ ทำไมเสียงแปลกๆ อ๋อ ซื้อข้าว คือแบบว่าเวลาซื้อของอะซื้อทีละอัน แล้วมันจะกด ใช่ป่ะ นี่ก็เป็น pain point ถูกป่ะ เวลากูซื้อกูอยากซื้อเยอะๆอยู่แล้ว มันต้องกดทีละอันถูกป่ะ เออ อันนี้บอกว่าใน PC มีตุ่มบอกเลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามีกดตุ่มหนึ่งซื้อ maximum ไปเลย เออ ก็แค่นี้เอง ง่ายมากเลย <laughs> ทุกคนทุก everybody can relate <laughs> ทุกคนรู้จัก <laughs> เออ ใช่ป่ะมันเป็น pain point เล็กๆน้อยๆที่แบบ เออ dev เขาคิดถึงอ่ะ ดังนั้นซอฟต์แวร์เนี่ยก็ต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนี่ไม่ใช่แค่เกมอย่างเดียว เว็บเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าจะเป็นแอปของคุณเนี่ยใช่ป่ะ ว่าแบบจริงๆมันเกี่ยวกับ UX UI ไหมอาจจะบอกว่ามันก็เกี่ยวว่า UX UI ที่ดี quality of life มันก็สูง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง Apple AirDrop AirDrop เนี่ยสะดวกอยู่แล้วนะสะดวกจิ้มชื่อคนเปิด AirDrop ปุ๊บโยน โอ้ยสะดวกมาก แต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันมีวิธีที่สะดวกกว่านี้ คืออะไร คือเปิด AirDrop แล้วเอาหัวมือถือมาจิ้มกัน เฮ้ย ดีมาก กูไม่ต้องรอหัวมึงขึ้นมาแล้วกูกดอีกต่อไปละ กูจะกดแชร์ปุ๊บ อ่ะ เอาหัวจิ้ม จุ๊บ ข้อมูลวิ่งไปเลย อันนี้คือ quality of life สุดๆ เราเป็น user เราก็รู้สึกว่าเออไอแบบเดิมมันก็ใช้ได้อยู่แล้วถูกป่ะ มันดีขึ้นไปอีกใช่ไหมนั้นเป็นคนคิดนอกกรอบ quality of life สำคัญ ถึงจังหวะเนี่ยหลังจากที่ฟังไปแล้วเนี่ย คุณพอจะนึกถึงอะไรที่มันเป็น quality of life ในซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือซอฟต์แวร์อื่นๆ ที่คุณนึกได้เนี่ยลองว่ามาที่แชท ระบบลงทะเบียนในมหาลัย my god แค่คิดว่าจะเข้าต้องเข้าเว็บเล็กอะ REG อะเออ แค่คิดก็กูถามจริง ตอนนี้มันดีขึ้นหรือยัง นี่ปี 2024 แล้วไอ้ชาติยังใช้ระบบเดิมกันอยู่หรือเปล่า <laughs> ยังไงอย่างนั้น ถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็คือใช้ได้ สมัยเรียนโคตรหัวร้อน พอเรียนจบแล้วเห็นรุ่นน้องโวยวายใช่ปะเพราะว่าอำนาจมันไม่ได้อยู่กับเราไง ซอฟต์แวร์เขาก็ซื้อไปแล้ว เขาซื้อรอบเดียวเขาไม่อยากซื้อเพิ่ม ใช้คล้ายๆ ระบบเดียวกันหลังบ้านเดียวกันทั้งทุกมหาลัยไอ้เล็กเล็กจุฬาเล็กนั่นเล็กนี่ใช่ปะเหมือนกันเปลี่ยนหน้ากากเฉยๆระบบหลังบ้านเหมือนกัน กูงงว่าถ้าเกิดกูจะหาวิชาเนี่ยทำไมมันต้องซับซ้อนขนาดนั้นวะใช่ไหมอ่ะเอารหัสวิชาเข้าไป search เสร็จปั๊บออกมาเป็น section ใช่ปะมีหลาย sec ต้องกดเข้าไปดูอีกว่า sec นี้ใช่ไหมอาจารย์คนใด เรียนกี่โมงใช่ปะกูกดลงทะเบียนจากหน้า list sec ไม่ได้นะ กูต้องกดเข้าไปใน sec นั้น แล้วกูค่อยกดลงทะเบียน กูถามจริงว่ามึงเพิ่มอีกปุ่มมาข้างหลังว่ากดลงทะเบียนทันทีเนี่ย มันตายไหม หรือในปี 2024 แล้วเวลาที่เราเอาเมาส์ไปจิ้ม section นี้เนี่ยขึ้นรูปอาจารย์มาเลยได้ไหม หรือยังไง โอ้โห แล้วพอกูกดปุ๊บ กูกดลงทะเบียนเสร็จปั๊บ กดปุ๊บไม่รู้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าลงทะเบียนสำเร็จด้วยนะ ต้องรอไปอีกจอนึงว่าเสร็จเปล่าไอ้20 ปีที่แล้วยังไง ตอนนี้ก็อย่างนั้นอีกเหรอ ลงทะเบียนเลยก็ใช่อะดิคือมันไม่มีระบบที่แบบว่าเอาละเอาละทุกคนเลือก sec ที่อยากลงไว้นะกดไว้ว่าoption 1 2 3 4คุณอยากลงแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนทำไว้เลยก่อนวันลงทะเบียนใช่ป่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดการให้ใช่ไหมแบบว่าปุ๊บเข้าไปแล้วก็อาจจะสุ่มหรือถ้าเกิด sec มันเต็มก็อาจจะสุ่มใช่ป่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนทีหลังหรือแบบกูไม่รู้ว่ามันมีระบบที่ดีกว่านี้เยอะกูบอกแล้วไงใครเขียนในบอทแอปเปอร์ไอเว็บเล็กเนี่ยรวยจริงมันไม่ได้ทำยากไอ้แค่ระบบนี้ไม่เปลี่ยนมา20ปีแล้วกูคิดว่าอีก20ปีก็คงจะไม่เปลี่ยนดังนั้นมึงเขียนโปรแกรมทีเดียวมึงใช้ยาวๆสมัยผมเรียนปี4คือเว็บคณะมีเป็น10เวลาจะเช็คตัวมานั่งเขียนมือเองจนไม่ไหวทำโปรเจกต์จบเป็นแอประบบวางแผนการเรียนการศึกษาอาจารย์ชอบมาก <laughs> นี่แหละมึงคือคนที่เราต้องการ มันต้องมีคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยจริงๆมึงขายได้นะมึงแบบเฮ้ยเพื่อนเทอมละ100อ่ะคณะมึงมีสักไหร่50คน80คนมึงก็ได้ 8,000 ต่อเทอมแล้วมึงขายคณะมึงคณะเดียวเหรอไม่ใช่ดิมึงขายทั้งภาคไอ้สัตว์รวยใช่ป่ะ1,000 คนคนละ100โอ้โหเป็นแสนนี่ใช่ป่ะเราต้องมีจิตใจ entrepreneur แล้วมึงไป Shark Tank เลย Shark ครับ <laughs> ระบบลงทะเบียนมหาลัย Shark เคยลงทะเบียนหรือไม่ครับเรานี้ sec โอ้กดปุ๊บโอ้ no sec เต็มเด้งออกมาต้องไปหา sec ใหม่ผมต้องลงไปก่อนแต่ว่าวิชานี้ผมต้องเรียนมากผมต้องลง sec กระจอกไปก่อน sec แบบเวลาแปลกๆเสร็จแล้วผมค่อยไปหาวิธีในการเปลี่ยนเอาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อมี Super Reg ใช่ปะ Shark ครับนักศึกษาแต่ละมหาลัยมีจำนวนหลายหมื่นคนถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ capture สัก 20% ของตลาดเป็นเรื่องเป็นราวเข้าใจปะแต่ชีวิตมึงหาได้กับ QOL ได้จริงคือมันเป็นเงินจริงๆมึงเป็นเรื่องที่แบบถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ทำให้ง่ายขึ้นแล้วราคามันไม่แพงนะทุกคนยอมจ่ายใช่ปะถามว่าถ้าเกิดว่าทุกคนวิ่งไปหาคนบอกว่าเอ้ยเทอมหนึ่ง500แต่ว่าไม่ต้องมาสู้กับเล็กบอลเลยนะโอ้โหกูจ่ายเลยกูแบบโอเคมึงกูแดกชาบูมื้อนึงกูไม่ต้องมานั่งปวดหัวปวดประสาทกับการลงทะเบียนเรียนใช่ไหมใช่กูจ่าย ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรนี่คุณก็ไปกดลงเองเหมือนเดิมใครเอาไอเดียไปทำรบกวน kickback มาด้วยเดี๋ยวกูลงทุนด้วยโอเคป่ะ <laughs> เดี๋ยวกูเป็น Shark เอง <laughs> รอบแรกมึงต้องมาถามกูก่อนหมายถึงว่า ผมจะทำอันนี้พี่สนใจจะลงทุนไหมมึงต้องถามกูคนแรกนะ ประมาณนี้แล้วกัน QOL นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับ Honkai Starrail patch 2.6 นะครับตัวละครใหม่ราป้านะครับกับ Quality of Life Improvement มากมายเลยทีเดียวนะครับไปตำกันได้แล้ววันนี้นะจ๊ะ แคปจอของ Android ใช้สันมือปัดไปทางขวาใช้สันมือปัดไปทางขวามึงหลอกกูแล้วเนี่ยอุ้ย โอเคทำไมต้องสันมืออะสมมติว่ากูจะแคปอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายอยู่อย่างเงี้ยอ๋อแล้วทำงี้เหรอ <laughs> โอ้ quality of life นี่กูไม่รู้นี่กูไม่รู้โอ้ยกูแคปบ่อยมากมึงรู้เปล่ากูแคปบ่อยมากกูเจอใครด่ากูแคปหมดแคป <laughs> กูเลยกูวันนี้กูปาดทั้งวันแน่ เจ้าชายไอทีไอ้เหี้ยหมดแล้วหมดยุคกูแล้วมันไม่ใช่เจ้าชายไอทีแล้วกูเป็นคนลุงที่ไม่รู้เทคโนโลยีแล้วแชทคนรุ่นใหม่ต้องมาแล้วตอนนี้คือกูเป็นคนแก่แล้วอะไรที่มันแบบแต่ก่อนนะอะไรใหม่ๆกูจะไปรู้จนหมดเลยเดี๋ยวนี้แบบ ให้เขาอ่านมาให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ดูไม่เป็นไรหรอกมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับของคลื่นลูกใหม่ที่ต้องเข้ามานะครับยินดีที่มีคนใหม่ขึ้นมายังคิดถึงไอ้คลิปนี้อยู่เลยอะกูด่ากันอาจารย์เลยนะมึงเรียนใครโอ้โห อึ้งมากว่าตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนอีก very good จริงๆ